สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เข้าครัวกับพี่น้อยตามเคยนะคะพี่น้อยจะพาทุกคนทำนะคะหมูผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะอัตราส่วนผสมตามนี้เลยนะคะพี่น้อยเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอากระทะมาตั้งนะคะ หลังจากนั้นเราก็เทน้ำมันลงไปนะคะ เทน้ำมันลงไปนะคะพอกระทะเราเริ่มร้อนนะคะ เมื่อกระทะเราเริ่มร้อนแล้วนะคะเราก็จะเทกระเทียมนะคะที่เราตำหยาบไว้นะคะลงไปผัดนะคะ เมื่อเราผัดกระเทียมนะคะ สีเริ่มออกเหลือง ประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่หมูที่เราสไลด์บางๆนะคะลงไปผัด ใส่หมูนะคะลงไป ผัดกับกระเทียมนะคะ ให้หอมๆก่อนนะคะ ผัดหมูกับกระเทียมนะคะให้สุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากนั้นเราค่อยปรุงรสนะคะ เมื่อเราผัดหมูสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ เราก็ไปผัดคลุกเคล้า ให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีนะคะ พี่น้อยจะผัดส่วนผสมก่อนนะคะเพราะว่าสูตรนี้มันจะ เราจะทำการผัดผักบุ้งไม่สุกมากนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ใส่ผักบุ้งไปเลยนะคะแต่วันนี้นะคะไฟพี่น้อยไม่แรงนะคะเพราะว่าไฟ มันเป็นไฟบ้านนะคะมันก็เลยเปิดแรงไม่ได้ก็เลย ผัดได้ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าทุกคนใช้ไฟแรงมันก็จะแบบ ผัดแล้วก็จะมีไฟออกมานะคะผัดคลุกเคล้าลงไปแล้วก็เทพริกนะคะ พริกจินดาแดงที่เราทุบหยาบนะคะลงไปผัดนะคะช่วงนี้เราเปิดไฟแรงแล้วก็ผัดคลุกเคล้าอย่างรวดเร็วนะคะ นี่ผัด ประมาณนี้เลยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ เราก็ชิมรสชาตินะคะได้รสชาติที่เราต้องการแล้วก็ ตักใส่จานนะคะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกินกับข้าวได้เลยนะคะทุกคนลองไปทำกินดูนะคะทำแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกพี่น้อยด้วยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะใครๆก็ทำได้เป็นเมนูง่ายๆทำกินเองที่บ้านนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจพี่น้อยด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ